สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดี วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ย อ๋อวันนี้วันศุกร์ <laughs> ต้องพูดต้องพูดวันเตือนตัวเองเอาไว้ทุกวันนะคะ บางทีกี้ก็จะลืมๆไปเหมือนกันนะ เอ๊ะ วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไรนะคะ ทำงานทุกวันจนบางทีเราก็ลืมไปเลยว่าเป็นวันอะไร วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ที่ เอ่อ ยี่สิบ ใช่ไหม อ่า แล้วก็ในสัปดาห์นี้นะคะ วันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงนี้เนี่ยจะเป็นวันศาสตร์จีนนะคะ เป็นวันสำคัญที่ทางคนไทยเชื้อสายจีนเขาก็จะมีการไหว้บรรพบุรุษกันนะคะ คือเขาจะมีสองเทศกาลเนาะ คือเป็นตรุษจีนใช่ไหม เป็นจะไหว้ใหญ่เลยนะคะ จะไหว้ใหญ่กว่า ส่วนศาสตร์จีนเนี่ยก็คือไหว้เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นช่วงประมาณกลางๆปีนะคะ ซึ่งก็จะตรงกับเดือนสิงหา หรือบางทีก็อาจจะยาวไปประมาณกันยาต้นต้นเดือนนะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสอง ที่จะถึงนี้ก็คือพรุ่งนี้กับมะรืนนี้ รู้สึกว่าเหมือนพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นวันจ่าย แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง ก็คือวันวันไหว้ใช่ไหม ถ้าถ้ากี้ถ้ากี้บอกผิดต้องขอโทษนะ เพราะว่าใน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 เทศกาลของคนจีนเนี่ยนะคะ ที่จะเป็นตรุษจีนศาสตร์จีนอะไรประมาณอย่างเงี้ยเขาจะมีเป็นวันจ่าย วันไหว้ แล้วก็วันเที่ยว แต่กี้รู้สึกว่าเหมือนวันนี้จะไม่ใช่วันจ่ายนะ เหมือนพรุ่งนี้จะเป็นวันจ่ายนะคะ แล้วก็วันอาทิตย์เป็นวันไหว้ใช่ไหม แล้วก็วันวันจันทร์เป็นวันเที่ยวหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เราคือตามปฏิทินนะคะ กับตามวันที่เขาไปกันจริงๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะ สมมติว่าตรุษจีนอย่างเงี้ย ในปฏิทินจะเขียนว่าวันตรุษจีนใช่ไหมคะ วันไหว้จะเป็นอีกวันหนึ่ง แล้ววันที่เขียนว่าตรุษจีนจะเป็นวันเที่ยวอะไรประมาณอย่างเงี้ย ไอ้กี้ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าอาทิตย์นี้เป็นวันศาสตร์จีนแล้วกันนะคะ อ่ะ โอเคทุกคน ตอนนี้เรายืนอยู่บริเวณ เขาเรียกว่าแถวแถวริมน้ำริมแม่น้ำป่าสักที่วัดพนัญเชิง เอ่อ เดี๋ยวนะ พูดชื่อผิดแน่เลยอะ วัดพนัญเชิง วรวิหาร อ่า วรวิหารนะคะ เป็นพระอารามหลวงนะคะ เป็นวัด เป็นวัดที่เขาเรียกว่าแบบ เอ่อ ถูกยกเป็นพระอารามหลวงแห่งหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ แล้วก็วัดพนัญเชิงเองเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกว่าเรา เรามากันหลายรอบแล้ว แล้วถ้ามีโอกาสกี้ก็จะเข้ามาที่นี่ทุกครั้งเลยทีเดียวนะคะ แต่ทีนี้ว่าคือกี้สังหรณ์ใจว่าพรุ่งนี้กับมะรืนเนี่ยกี้จะกี้อาจจะไม่ได้มานะคะ อาจจะ อาจจะอยู่บ้านหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยใช่ไหมคะ เราก็เลยมาก่อนเลยละกันวันนี้นะคะ วันธรรมดาคนอาจจะไม่เยอะมากเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ย วัดพนัญเชิงเป็นหนึ่งในวัดในจังหวัดอยุธยาที่ผู้คนไม่เคยที่จะน้อยเลยทีเดียว ทุกคนจำได้ไหมคะว่าสองสามวันก่อนเราไปวัดใหญ่ชัยมงคลมา กี้คิดว่ามันเป็นวันธรรมดาที่ไหนได้โอ้โหคนใช้ได้เลยนะคะ ทุกคนคนก็มากันอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่ามันมีโบราณสถานที่สำคัญสำคัญเยอะนะคะ ในวัดใหญ่แล้วก็เป็นวัดที่โด่งดัง เป็นวัดที่ผู้คนให้ความเชื่อมั่นเอ่อศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นองค์เจดีย์ชัยมงคลนะคะที่พระนเรศวรท่านทรงสร้างใช่ไหม แล้วก็ พระพุทธรูปพระพุทธรูปพระพุทธชัยมงคลนะคะเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ที่ประดิษฐานอยู่ใน อุโบสถที่วัด ใหญ่ชัยมงคลนะคะ คือเข้าไปในนั้นทีไรเนี่ยเก็บได้แต่ภาพนะคะกี้ไม่เคยได้ถ่ายวิดีโอข้างในเลยเกรงใจเขานะคะเพราะว่า อย่างที่บอกในอยุธยานะคะถ้าวัดไหนที่มีพระประจำพรรษาอยู่นะคะแล้ว มีคนเข้าไปกราบไหว้พระกันข้างในเยอะๆเนี่ย เราจะเกรงใจมากเป็นกรณีพิเศษคือกี้เป็นคนที่ คือกี้มีความรู้สึกว่าคนเขากำลังไหว้พระกันอยู่นึกภาพออกไหมแล้วเราก็ไปยืนปั้นจิ้มปั้นเจ๋อแล้วเขาก็มายืนไหว้อยู่ข้างหลังเราอย่างเงี้ยมันมันเกรงใจเขาอะนะคะเกรงใจเขาก็แค่ไปถ่ายรูปนี่ก็ <laughs> แทบจะ คือแทบจะแทรกตัวหนีเข้าไปประมาณเหมือนกับว่าเกรงใจเขาเออเกรงใจเขาทุกคนคะทางนี้เป็นริมแม่น้ำป่าสักใช่ไหมที่กี้บอกไปเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวกี้จะพาทุกคน เดินอ้อมไปตรงนู้นนะคะเราจะไปดูจุดบรรจบของแม่น้ำป่าสักกับแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อ๋อเดี๋ยวนะ <laughs> เราเดินผ่านอะไรมาหรือว่าเนี่ยตรงนี้เป็นนี่ศาลศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนะคะ วันนี้เราจะไม่คุยเรื่องประวัติของวัดพนัญเชิงแล้วนะคะเราคุยกันไปหลายรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินชมดีกว่านะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง แอบเหล่เข้าไปด้านซ้ายนะคะทุกคน นะคะ
อะไรนะไม่ตูด
โอเคแป๊บหนึ่งนะคะ
เนื้อเยอะทำไมเมื่อยเหรอ
ฝั่งซ้ายมือนี่คือวิหารหลวงพ่อโตนะคะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในนั้นกันแต่เดี๋ยวกี้ขอเดินวนรอบวัดก่อนนะคะไหนๆมาแล้วก็ คือ คือต้องใช้เวลาที่มีให้คุ้มที่สุดทุกคนอันนี้มีมีโป๊ะสำหรับลงไปให้อาหารปลาข้างล่างด้วย เห็นไหมเดี๋ยวเราจะลงไปให้อาหารปลากันสักพักหนึ่งนะคะอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปดูแม่น้ำเจ้าพระยาก่อนนะคะ นี่ขนาดเรามาเช้าแล้วนะคะเนี่ยอันนี้แถวบ้านไม่เรียกเช้านะแบบเนี้ยอันเนี้ยมันจะสิบเอ็ดโมงได้ <laughs> ว่าไงจ้าน้องเหมียว แมวเหมียวค่ะแมวเหมียว วัดพนัญเชิงวรวิหารค่ะทุกคนบางคนที่ชอบเรียกว่าวัดพนัญเชิงราชวราชวรวิหารไม่ใช่นะ วัดพนัญเชิงลงท้ายด้วยวรวิหารนะคะ เป็นพระอารามหลวง ทุกคนข้างล่างมีโป๊ะให้อาหารปลาเยอะเลยค่ะเดี๋ยวก่อนพี่นับก่อน หนึ่งสองสามสี่มีทั้งหมดสี่โป๊ะนะคะ ทุกคนดูดิปลาเพียบเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อน แอบส่องปลาของชาวบ้านเขาที่เขาให้อาหารปลาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลงไปเองนะคะสักครู่ค่ะทุกคนเห็นปลาไหม มันคือปลาสวายนั่นเองนะคะ ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเราลงไปให้อาหารเองแล้วเราถ่ายของเราเองดีกว่าเนอะ โอเคดูดิลูกบอลหลากสีมากเลยอะน้องปลาคงนึกในใจฉันจะกินสีอะไรดี <laughs> มันขนมขนมน้องปลานะคะอ่ะโอเคทุกคนคะกุฏิพระที่นี่อลังการงานสร้างมากค่ะทุกคนสวยงามมากนะคะสร้างไว้แบบทรงไทยแบบ โหอลังจริงอะค่ะทุกคนอลังใช้คำว่าอลังการจริงอะสวยมากค่ะ อันนี้เราจะไม่ไปยุ่งกับเขานะคะเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์นะอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะเดี๋ยวเราไปตรงนู้นเราไปตรงนู้น ไปด้านหน้าค่ะ ทุกคนอันนั้นป้อมเพชร เห็นไหม ป้อมเพชรค่ะทุกคนอ่าเห็นไหมบอกแล้วมาวัดพนัญเชิงนะคะทุกคนเราจะได้เห็นอะไรมากมายที่เวลาเราอยู่ฝั่งเกาะเมืองเราจะไม่เห็นทุกคนอันนั้นวัด วัดอะไรอ่ะ วัด เดี๋ยวนะ วัดเดี๋ยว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 วัดอะไรวัดขุนพรหมหรือเปล่า ใช่วัดขุนพรหมหรือเปล่าคะแป๊บนึงนะคะมันจะมีท่าเรือที่จะข้ามมาได้ที่ไม่มั่นใจเดี๋ยวก่อนนะวัด วัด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  เฮ้ยวัดอะไรอ่ะมองไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ สุวรรณดารารามเหรอคะใช่เหรอ เดี๋ยวนะ ทุกคนนึกภาพออกไหมใช่คะเวลาเรามาจากเกาะเมืองใช่ไหมคะ เรามาจากเกาะเมืองเนี่ย ถ้าเราจะมาป้อมเพชร มันจะมีวัดอยู่ตรงนี้วัดหนึ่งอ๋อไม่ใช่วัดสุวรรณโอเคอีก็ว่าอยู่ท่าเรือมันไม่ใช่นะคะวัดอะไรไม่รู้ตรงนี้ติดไว้ก่อน วัดอะไรไม่รู้นะคะติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนเราไม่ต้องไปสนใจตรงนี้เดี๋ยวเราไปสนใจตรงจุดที่เราจะไปกันนะคะแป๊บหนึ่ง ไปเลยทุกคนเรือมันกำลังมาด้วยนะคะเดี๋ยวเราเดินให้ทันเรือนะคะ จะทันไหมเนี่ย ทันไหมทันไหม กี้จะเดินให้ทันเรือพ่วงนั้นอันนั้นเห็นไหม ตอนนี้เรากำลังจะเดินหลุดโค้งของแม่น้ำป่าสักไปแล้วนะคะทุกคนทางขวามือกี้ทั้งหมดเนี่ยที่ติดกับทางด้านฝั่ง ท่าน้ำของวัดพนัญเชิงวรวิหารเนี่ยนะคะจะเป็นแม่น้ำป่าสักนะคะ มันจะมาบรรจบกันที่บริเวณป้อมเพชรนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นลักษณะของสามแยกแม่น้ำสามแยกนะคะแล้วก็พอเลยขึ้นไปทางฝั่งทิศตะวันตกเนี่ยมันจะเป็น แม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกนะคะ ส่วนแม่น้ำที่เรากำลังจะเดินไปดูตรงนี้นะคะมันคือแม่น้ำเจ้าพระยา วิ่งเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> โอ้ยเรือเรือดูท่าทางเหมือนวิ่งช้าๆนะแต่ว่าเราเดินไม่ทันเขาเลยนะคะเนี่ยดูดิเรือมันไปเร็วมากมันค่อยๆลากตัวไปแบบวินเทจนะคะเป็นเหมือน รถไฟหัวไออะไรนะรถไฟจักรเดี๋ยวนะเขาเรียกอะไรนะ รถไฟหัวจักรไอน้ำใช่ไหมแบบวินเทจวินเทจ เดี๋ยวอันนี้เป็นเรือนะคะทุกคน ไม่ทันแล้วค่ะทุกคนเรือนำหน้าเราไปแล้ว <laughs> เอาเลยค่ะ ดูดินี่ขนาดเดินจ้ำจ้ำจ้ำยังไม่ทันเรือเลยดูดิมันไปก่อนเราเลยปะ เออ บริเวณทางด้านหลังเนี่ยนะคะเขาทำเป็นทางเดินยาวไปจนถึงสุดนู้นเลยนะที่ไม่เคยเดินมาถึงตรงนี้เลยนะคะนี่เป็นครั้งแรกที่เราเดินมาขนาดนี้นะคะ โอ้ยร้อน ไม่ <laughs> เป็นไรค่ะ เพราะคุณผู้ชมที่เป็นที่รัก ดิฉันร้อนแป๊บเดียวไม่เป็นไร ไม่ทุกคนเฮ้ยมันมีปลาด้วยนี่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  ปลามีทั่วไปหมดเลยนะคะ นี่ เขาเรียกปลาอะไรนะปลาสวายเหรอคะปลาสวายแล้วก็หางแดงๆนี่ปลาตะเพียน นี่ไง ไอไอตัวสีขาวๆเนี่ยกระโดดกระโดดอันเนี้ยอันเนี้ยคือปลาสวายนะคะอันเนี้ยคือปลาตะเพียนโอ้ดูดิตัวใหญ่มากเลยอะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาทางด้านหน้าเราก็จะได้เห็นปลาตัวใกล้ๆนะคะแต่เมื่อกี้เราไปแอบส่องของชาวบ้านเขานะคะไม่ดีไม่ดีไม่น่ารักเลยนะคะเดี๋ยวเราไปให้อาหารของเราเองเราได้ทำบุญเองด้วยนะคะแล้วก็ให้อาหารปลาเดี๋ยวกี้จะถ่ายให้เห็นใกล้ๆเลยนะคะ น้องปลารอแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาให้อาหารนะ ทุกคนอันนี้ให้อาหารนกได้ด้วยเนี่ยดูดิ คือวัดเนี่ยจัดว่าเป็นเขตอภัยทานที่ ที่ทำให้คนเข้ามาทำบุญได้นะคะคือ กี้ว่าสัตว์เนี่ยมันรู้นะมันรู้ว่ามันควรจะมาอยู่ใกล้ๆวัดเพราะอะไรรู้ไหม คือมาวัดเนี่ยก็จะมีคนมาให้อาหารไม่ว่าจะเป็น นกปลา หมูหมากาไก่ทั้งหลายแหล่นะคะที่ เขาอยู่ในจุดที่มันเป็นเขาเรียกเขตอภัยทานเนี่ยคือสัตว์มันก็จะรู้สึกได้นะว่าที่ไหนเป็นที่ที่แบบ อยู่แล้วสบายใจมีอาหารให้เขากินแล้วก็ไม่มีคนทำร้ายเขาอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ทุกคนคะอันนั้นคือแม่น้ำเอ่อ สะพานที่เราสามารถจะข้ามไปบางปะอินได้นะคะแต่ยังไม่ถึงบางปะอินนะบางปะอินต้องเลยไปอีกนะคะ อันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาที่วิ่งเข้าสู่กรุงเทพมหานครทุกคนดูนะ เห็นไหมคะ ทุกคนสังเกตไหมว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันจะมีความกว้างมากกว่าบริเวณจุดที่เราไปยืนอยู่ทางฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกตรงวัดชัยวัฒนารามมากเลยทีเดียวนะคะ คือที่นี่เป็นแม่น้ำใหญ่อะใหญ่อะเอาเป็นว่าว่ายข้ามเนี่ย คือกี้ไม่รู้นะคนอื่นอาจจะว่ายได้นะแต่ถ้ากี้ว่ายข้ามกี้คงคงจะจมน้ำตายตรงกลางคลองอะน่าจะประมาณนั้นอะ <laughs> ไม่ไหวมันกว้างมากจริงๆนะคะแต่ไม่รู้ว่ากว้างเท่าไหร่นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้คือเจ้าพระยา เป็นการมาเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาแบบใกล้ชิดใกล้ชิดที่สุดแล้วนะคะของอยุธยาจริงๆถ้าจะให้ใกล้ชิดกว่านี้ต้องเป็นวัดนิเวศธรรมประวัตินะคะเอาไว้เดี๋ยวเราค่อยไปกันนะคะช่วงนี้ เบรกก่อนค่ะ เพราะว่าบางสถานที่มันก็ยังไปไม่ได้ฝั่งตรงข้ามเป็นวัดบางกระจะนะคะทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้โหเริ่มจะเกรียมแล้วนะคะดูดิ <laughs> เอ้ยร้อนเดี๋ยวนะ อ่ะพอยังทุกคนพอยังอันนี้คือเจ้าพระยานะคะและอันนั้นคือป้อมเพชร อ่าทุกคนจำได้ไหมวันนั้นที่เราไปยืนตรงป้อมเพชรคือถ้าเราไปยืนอยู่ตรงป้อมเพชรใช่ไหมคือป้อมเพชรอ่ะมันจะอยู่ในฝั่งเกาะเมืองใช่ไหมคะ ยืนอยู่ป้อมเพชรหันหน้าออกมา เราก็จะเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาไหล ขึ้นไปกรุงเทพนึกภาพออกไหมคะ แล้วเลี้ยวไปทางด้านอ้อมเกาะเมืองไปทางนู้นไปทางทิศตะวันตกก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก แต่พอมันอ้อมวัดเชิงไปใช่ไหมคะไปผ่านโรงแรมกรุงศรีวัดพิชัยเนี่ยเขาเรียกว่าแม่น้ำป่าสักทางด้านฝั่งตะวันออก ทุกคนแปลกใจไหม ทุกคนงงเหมือนอย่างที่กี้งงไหม คือเส้นนี้เขาเรียกเจ้าพระยาใช่ไหมเส้นนี้เขาเรียกเจ้าพระยาถูกป่ะ พอมันอ้อมไปทางนู้นเขาเรียกเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกใช่ไหม แล้วเวลามันอ้อมไปทางนี้ทำไมเขาไม่เรียกเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกไม่ต้องงงไม่ต้องงงเพราะตรงนี้มันเป็นแม่น้ำป่าสักเดิมของมันอยู่แล้วแล้วเสร็จแล้วป่าสักเนี่ยมันจะไปอ้อมแถวหน้าวังจันทร์เกษมนะคะ แล้วก็ ในยุคของพระมหาธรรมราชาเนี่ย ท่านขุดคลองคูขือหน้าหน้าวังจันทร์นะคะเพื่อที่จะให้มีแบบคลองอยู่หน้าวังจันทร์และไอ้แม่น้ำป่าสักเนี่ยมันจะไปอ้อมบริเวณเกาะลอยตรงจุดบรรจบตรงโรงเรียนต่อเรือ ตรงที่บริเวณอ้อมเกาะลอยขึ้นไปทางฝั่งด้านทิศตะวันออกเขาก็เรียกว่าแม่น้ำป่าสักฝั่งตะวันออกเช่นเดียวกันนะคะไม่ต้องแปลกใจมันเหมือนแม่น้ำลพบุรีทางด้านฝั่งตะวันตกอ่ะ คือเอาเป็นว่าเรียกกันให้มึนกันเข้าไปอ่ะประมาณเนี้ยนะคะไปทุกคน เข้าไปไหว้พระกันดีกว่า กี้เริ่มจะเหงื่อโซมตัวแล้วนะไม่ไหวแล้วร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระเสร็จแล้วแล้วเราจะไปให้อาหารปลาข้างหน้าวัดกันนะคะ ไปแล้วค่ะนี่คือ แม่น้ำเจ้าพระยาฝั่ง เอ่อมันไม่ใช่ฝั่งอะไรหรอกมันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาไม่มีฝั่งอะไรทั้งนั้นแหละนะคะเข้าสู่กรุงเทพมหานคร แล้วเดี๋ยวเราจะหาเวลาไปดูเจ้าพระยาใกล้ๆที่วัดนิเวศธรรมประวัติกันนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในวิหารกัน